กินนอนเที่ยวที่เดียวจบวันนี้พี่พาเที่ยวที่ไหนมาดูกันนะจ๊ะ โอเคที่ที่นี่ก็เป็นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีก็คือพิพิธภัณฑ์อุดรนั่นเอง พี่มีโอกาสได้มาเที่ยว แล้วก็ได้มาชมบรรยากาศข้างในบอกได้เลยว่ามีความประทับใจมากๆเลยนะจ๊ะ อืมทั้ง
ลองแตะดูดิ
อ่าวิธีการนำเสนอแล้วก็รวมไปถึง
อาคารราชินูทิศ
อ่ารูปแบบที่ทาง
ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
พิพิธภัณฑ์ได้ แนะนำเราเนาะก็ทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
โดยมีพระราชดำริจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะชอบมากเลย ที่สำคัญคือมันฟรีนะมันฟรี
ว่าการศึกษาเล่าเรียนที่ดีนั้นจะช่วยพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง
อ่าแล้วก็ช่วงที่พี่ไปเที่ยวเนี่ย มันเปิดให้บริการได้ไม่กี่วันเอง
รวมไปถึงช่วยยกระดับบทบาทของสตรีในสังคมไทย
นะแต่ว่าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็จะมีประวัติ
จึงพระราชทาน
คือ
ของ
พระราชสั่งสร้าง
ห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับตึก
อุดรธานีนะ
โรงเรียนสตรี
นี้เลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มสร้าง
ประจำภูมิภาค
อืม
เลยแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีมีคนแนะนำด้วย
ต่างๆส่วนมณฑลอุดรนั้นพระองค์ได้ตั้งพระราชหฤทัยไว้ว่า
อืมบอกได้เลยว่า ยกมือให้เลยนะแล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆที่แบบว่า เราอะก็รู้สึกว่าย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ด้วยเนาะมีแบบพิพิธภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าชีวประวัติของคนที่สร้างอุดร อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครที่พาเด็กๆไปดูก็ดีนะเพราะว่ามันทำให้เขาเนี่ย ได้รู้เรื่องราวของเมืองอุดรเนาะหรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถไปได้แล้วก็ มันก็สนุกตรงที่ว่ามี มีมุมต่างๆให้เราได้ไป เก็บบรรยากาศถ่ายรูปนะยังไง ไปดูกันนะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าพี่พาเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะจ๊ะ